ดินเหนียวหรือดินไม่ดีเนี่ยมันก็จะ
มันอมน้ำเกินไปไง
ครับครับ
ครับนะอย่างแถวริมอะผมเพิ่งซื้อมาปลูกพร้อมชุดนี้ไง
เนี่ยครับอันนี้อยู่ที่ดินชัดเจนเลยครับเพราะว่า
ครับ
ปลูกพร้อมกันแต่ว่าเนี่ยอย่างที่บอก
อันนี้ไม่พร้อมที่แรกผมจะทำถนนไปยันนู่นไง
นี่ อ่าครับ
คือผมแบ่งที่ให้ลูกผมผมจะทำมาเงี้ย
ครับ ชุดนี้จะดินจะไม่สู้ฝั่งนู้นเนาะ
ครับสู้ฝั่งนี้ไม่ได้
เนี่ยครับ
อืม
ในบอกเนี่ยปัจจัยสำคัญเลยคือดินเลยเนี่ยถ้าก่อนปลูกเราก็ต้องเนี่ยครับ
มันจะดีทุกต้นเป็นไม่ได้ก็ต้องมีมั่งเนี่ย
ครับ
ใช่ก็ต้องมีมั่ง
จริงๆโอ้ผม
ดินอยู่ที่ต้นพันธุ์ด้วย
บางทีแข่น40ต้นเนี่ยบางทีเราดูไม่ทั่วไง
นะ
อ่า
จริงๆครับไอ้ตัวไหนมาดูสวยก็ดูทุกวันเนี่ยไอ้ตัวไหนไม่สวยเดี๋ยวนี้ผ่านไปก่อนนะเนี่ยมันก็เลยนั่นไง
<laughs>
ครับมันเป็นอย่างนี้
อ่า
เนี่ยอันนี้ถ้าสูงชะลูดส่วนใหญ่ก็จะมี3สาเหตุที่เจอกันบ่อยๆคือ1ปลูกลึกถ้าปลูกไม่ลึกก็ตัดเรื่องแรกออก2คือรากขดอันนี้ซื้อต้นเล็กต้นใหญ่ครับผู้ใหญ่
ตัวเล็กหมดเลยครับ
ถ้าต้นเล็กหมดเลยก็รากขดก็ตัดออกแล้วก็จะมาเรื่องสุดท้ายคือเรื่องดินละ
อ่า
สามเรื่องเนี้ยที่เราเจอกันบ่อยๆนะครับ
อืม
แล้วก็พยายามเนี่ยพยายาม
เนี่ยที่เป็นทรงนะครับที่เป็นทรงชะลูดอย่างนี้
ดู เดี๋ยวปีหน้าคงจะดีปีนี้คงจะดีเพราะนี่เดี๋ยว
อืม
ครับ
ฝนนี่ผมจะบำรุงอีกหน่อย
ครับผม เดี๋ยวดินดีขึ้นก็จะ
อืม
ขยับขึ้นเองครับ หรือไม่บางทีถ้าสูงชะลูดมากบางคนเขาจะตัดยอดลงมาสักรอบนึงก่อนอย่างเงี้ยนะครับถ้าอันนี้เขาเรียกทรงสูงชะลูดเนาะ
ครับ
เขาจะตัดลงมาสักตรงนี้เลยครับถ้าโหดๆหน่อยนะเขาจะลงมาเลยครับ
อ๋อ ครับลงมาเลยให้แตกอีกทีใช่ไหม
ให้กิ่งนี้มันยืดก่อน ให้กิ่งข้างยืดก่อนแล้วก็ระหว่างนั้นเราก็ปรุงดินไปด้วยปรุงดินไปด้วยเนี่ยครับ
มันมีช่วงเสียอยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่งไปดูงานแล้วก็ไม่ได้สนใจไง
อ่า ครับครับ
ในบ้านเขาก็รดน้ำมั่งไม่รดมั่งก็
อ่า เนี่ยครับถ้าสูงชะลูดอย่างนี้นะแต่ถ้าทรงอย่างเงี้ยเราไม่ต้องรีบตัด
ครับไม่ต้องรีบ
เราสักหกฉัดได้ปุ๊บค่อยตัดทีเดียวแต่อย่างเงี้ยจะเล็ก
อ่า
ครับ
เนี่ยถ้าทรงอย่างนี้นะเราตัดลงมาเนี่ยถ้าเป็นผมโหดหน่อยก็จะ
อืม อ๋อ
<laughs> เมตรครึ่งเลยนะลงมานี่เลย
อ่า
อ๋อ
เสร็จแล้วปุ๊บ
สักประมาณนี้เท่านี้นะ
ใช่ครับใช่ครับ
นั่นไงแต่ยังเลยผมจะเอาหน่อยครับ
เนี่ย ครับเสร็จแล้วก็เดี๋ยวพอมันเบ่งแป๊บเดียวครับพอตัดปุ๊บตรงนี้จะเบ่งข้าง พอเบ่งข้างเต็มที่ปุ๊บเราค่อยปล่อยขึ้นไปใหม่
ครับ
ปล่อยเลี้ยงใหม่
มันมีสวนอยู่ตรงนู้นนะเขา
อืม
เขาเรียก
ใส่ปุ๋ย3 วันใส่ปุ๋ยเคมี3 วันเขาไม่ได้รดน้
เอ้า
โอ้โห
ำปีที่แล้วก็ได้ตั้งเป็นล้านนะปีได้
อื ม
แค่4-5 แสนเองเราหยอดตายหมดเลย
ครับ ใช่
เราเป็นไม้ฟาดหมดเลยครับคือเขา
ยิ่งเคมีนี่ไม่ได้เลยเคมีนี่ถ้าใส่
เคมีเนี่ยไม่ต้องมาแล้วสายวันนี้เราลองไม่รดน้ำไม่รู้มีวัดมาดูครับยานี่เหี่ยวหมดเลยนะ
ใช่มันเค็มจัด
ใช่ มันเค็มมันเค็ม
เค็ม
มันเป็นกรดจัดเลยครับ
เกิน
กรดกรด